ปกติตัวเองจะเป็นคนแบบ active ก็คือจะเหมือนเรียนไปด้วยทำงานไปด้วยตั้งแต่ปริญญาตรีปริญญาโทอะไรเงี้ยจะทำอะไรหลากหลายอย่างเงี้ยค่ะก็ happy ดีแต่ก่อนเนี่ยใช้ชีวิตแบบทานอะไรก็ได้บางทีแบบข้าวกะเพราไข่ดาวเนี่ยกินแบบติดติดกันอย่างเงี้ยผลไม้เลยไม่มีเวลาทำงานก่อนเงี้ยถึงเวลาคือแบบว่ารีบๆรีบๆที่ที่จะเอาอาหารเข้าไปให้มันอิ่มก่อนทำงานแล้วสนุกกับมันแต่บางครั้งด้วยความ active ของตัวเองมัน over อ่ะมันอยากแบบว่า มันอยากให้แบบได้อย่างที่เราอยากอ่ะเราก็มันดีอ่ะมันกับการใช้ชีวิตของเราอ่ะ กินนอนไม่เคยแบบว่าดูแลอะค่ะ ถ้ามองย้อนไปเป็นสิบปีที่เราแบบ หย่อนยานกับการดูแลสุขภาพตัวเอง เมื่อเมื่อปีที่แล้วตรวจเจอว่าเป็นมะเร็งปากมดลูกอะค่ะซึ่งจริงๆก็มีทรายบอกมาอยู่แล้วคือตัวเองเคยตรวจคือตรวจแปปสเมียร์ด้วยแล้วก็ตรวจไวรัสปรากฏว่าผลตรวจไวรัสเนี่ยมันมีมันมีตัวเชื้อไวรัสอยู่หมอบอกว่าแปปสเมียร์มันปกติ ก็คุณยังไม่ไม่ไม่ถึงขนาดว่านิดนึงแล้วคุณจะต้องแบบทำใหญ่โตก็เลยอ่าคุณมา follow นะตอนแรกก็สามเดือนหกเดือนก็ทำตามนั้นมาตลอดปีหนึ่งปรากฏว่าพอ หลังๆเริ่มพอปีหนึ่งเสร็จเริ่มไม่ได้มาค่ะพอดีย้ายบ้านด้วยอะไรด้วยเอกสารที่นัดอะไรก็หายเราก็เออเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเราจะไปเดี๋ยวเราจะไปอันนี้ค่ะคือเริ่มขาดตกบกพร่อง ปรากฏว่า เอ่อเมื่อประมาณสักกลางปีที่แล้วอะค่ะเริ่มจะมีอาการมีเลือดออกตอนแรกก็นึกว่าเอ๊ะประจำเดือนทำไมมาบ่อยก็พอมีอาการปุ๊บก็เลยแบบว่านัดคุณหมอมาแล้วก็มาตรวจแต่ก็โดนคุณหมอแบบว่าติงนิดนึงว่าเออผ่านไปตั้งสองปีเก้าเดือนแล้วนะกว่าคุณจะกลับมาก็ยังตกใจจริงเหรอคะคุณหมอนึกว่าปีกว่าๆปรากฏว่าผลการตรวจวันนั้นคือหมอก็ตรวจแบบตรวจภายในเลยแล้วก็ดูด้วยตาเปล่าเลยหมอก็แบบว่าค่อนข้างตกใจบอกว่าเนี่ยเจอเจอตัวก้อนเนื้อ ตกใจมันก็วูบแบบว่าคือคุณแม่เคยเป็นด้วยไง มันก็เป็นคนที่มีความเสี่ยงสูงที่จะเป็นแต่คุณหมออธิบายแล้วว่าไอ้ความเสี่ยงสูงที่จะเป็นก็ไม่ได้บอกว่า ร้อยเปอร์เซ็นต์ จะต้องเป็นแต่หมายถึงว่าเราเนี่ยอยู่ในเคสที่จะต้องดูแลตัวเองดีหน่อย มาตรวจเป็นประจำนะเราก็ follow มาตลอดก็คิดว่าเอาแล้วพลาดแล้วเราไม่น่าแบบว่า หายไปนานอะไรเงี้ยแต่ก็อ่ะถึงตรงนั้นมันก็ต้องยังไงต่อก็ต้องทำต่อไปหมอเขาก็ตัดชิ้นเนื้อไปตรวจเลยหมอเขาก็พูดตรงๆเลยค่ะว่า มันน่าจะเป็นตัวเนื้อมะเร็ง ตอนนั้นทั่วไปคิดว่าทุกคนเป็นคือรู้สึกห่วงตัวเองว่าอ้าวยังไงต่อดีมันจะเป็นถึงขั้นขั้นไหนตัวมะเร็งเนี่ยใครเรียกเอ่อพอได้ยินคำว่ามะเร็งมันนึกถึงคำว่าตายมาก่อน ตอนนั้นก็พยายามตั้งสติค่ะเพราะว่า เอ๊จะทำยังไงต่อ คือไอ้เรื่องเรื่องความรู้สึกเนี่ยมันเป็นปกติมันก็วูบลงไปเป็นปกติแต่พอเราตั้งหลักได้ก็ต้องมาเราจะทำยังไงกับมันต่อ คือคุณแม่เนี่ยเคยหายมาจาก แพทย์แผนทางเลือกคือมียาสมุนไพร เขาก็ยังไม่อยากให้เราผ่าตัดเลยทั้งนั้นที่คุณหมอเนี่ยอยากจะให้เรารีบผ่าตัดเลยเพราะว่าเพิ่งตรวจเจอผ่าตัดเลยมันจะไวมากคืออพอดีช่วงนั้นหมอบอกว่ารีบเลยอย่างนี้งั้นงั้นนี่เดี๋ยวคุณหมอจะไม่อยู่จะไปญี่ปุ่นเราก็รีรอกลับจากญี่ปุ่นรีบโทรมาเลยคุณออนรัตน์ คุณผ่าหรือยังเราก็ตกใจใครอะ นี่ผมนะ โอ้ตกใจคุณหมอโทรมาเอง ก็บอกว่าโอ้โหคุณหมอยังไม่ได้ผ่าเลยค่ะทำไมยังไม่ผ่าอีกอะครับคุณเข้าใจไหมอะว่าคุณเป็นมะเร็งนะครับเข้าใจค่ะเข้าใจคือแบบว่าเกรงใจหมอมากหมอกับแม่ก็ต้องเชื่อแม่ก่อน คือไม่ใช่ไม่เชื่อหมอนะคะพูดตรงๆนะคะ ใจตัวเองเนี่ยก็ไม่อยากผ่าตัด คือเหมือนตอนนั้นนะมันยังรับไม่ได้มันยังทำใจไม่ได้เต็มร้อยว่า จะผ่าตัดมันมันมันทุกอย่างค่ะนึกออกไหมคะมะเร็งก็กลัว แต่ว่า เราก็ไม่รู้ไงคะคืออย่างที่บอกว่าครึ่งหนึ่งเนี่ยเราก็แอบมีความหวังกับยาคุณแม่ว่า มันจะทำให้ดีขึ้นได้หรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยนะก่อนหน้านั้นที่เราให้เวลามาสองเดือนแต่พอพอถึงสองเดือนแล้วเราก็ต้องชนแล้วว่า เฮ้ยมันท่าทางจะไม่น่าจะดีขึ้นเนาะเราก็ต้องตอบตัวเราได้ว่าตั้งแต่ต้นมาที่เรากลัวจริงๆแล้วเราก็กลัวผ่าตัด พอถึงที่สุด ต้องผ่าเนี่ยกลัวไหมพอเราเริ่มเริ่มตั้งหลักได้เอาวะ ผ่าก็ผ่ามันมีอารมณ์นี้เลยคือคือของอย่างเงี้ยไม่เหมือนกันนะคะบางคนเนี่ยบอกผ่าอะผ่าได้เลยแต่ก็ยังมีคงจะมีคนประเภทเนี้ยว่าแบบไม่อยากผ่ามันจำเป็นต้องผ่าด้วยหรอมันจะยังไงมันจะเจ็บไหมมันจะต้องดูแลตัวเองไหมพักผ่อนมากไหม ก็มาค่อยๆทำใจแล้วก็เริ่มเอาวะมันถึงจุดนึงผ่าก็ผ่า ตอนนั้นเนี่ยนะคะกลายเป็นว่าคำว่ามะเร็งอ่ะเริ่มเริ่มเริ่มทำให้ความรู้สึกเราเนี่ยตกต่ำอะไรแบบตรงนั้นที่บอกว่าวูบดิ่งเนี่ยน้อยลงแล้วค่ะตอนนี้มันกลายเป็นว่าเราอ่ะรู้สึกว่า เราเรากังวลเรื่องมะเร็งน้อยลงแต่ว่าเอ๊ะเราควรจะทำยังไงดีถึงจะอันนี้ถูกใจแม่ถูกใจ นึกออกไหมคะ สามีอยากให้รีบผ่า คุณแม่อยากให้แบบเดี๋ยวก่อน หรือเชื่อสิอะไรอย่างเงี้ย เข้าใจว่าทุกคนรอบตัวเนี่ยเป็นห่วง แต่ทีนี้ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยสุดท้ายแล้วนะ โอ้โห กว่าจะตั้งหลักได้ เฮ้ย สุดท้ายมันต้องอยู่ที่ตัวเราเองอะค่ะ เนี่ยค่ะว่าเราจะยังไงต่อ เพราะสุดท้ายแล้วมันต้องอยู่ที่เราตัดสินใจกับตัวเราเองแหละ คือทุกคนน่ะน่ารักหมด ทุกคนเนี่ยรักเรา รักเราหมด เพราะฉะนั้นมันเป็นตัวเราละที่จะเข้าไปคุยกับแม่ว่า เออ เชื่อนะ ตอนเนี้ยเราพร้อมแล้วที่จะผ่าตัด คือคุณแม่ห่วงเรา เนื่องจากว่าคุณแม่เองก็เป็นคนที่รู้จักเรามาตั้งแต่เด็กว่าไอ้เนี่ยมันขี้กลัวมันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ คือเขารู้จักเราดีในแง่มุมหนึ่ง แต่เราเนี่ยมีหน้าที่ที่จะเดินไปบอกเขาว่า รู้นะว่าห่วง รู้นะว่าคุณแม่ห่วง แต่ว่าเราอ่ะจะโอเค แล้วแม่ก็ถามคำเดียวว่า แล้วเธอพร้อมไหมที่จะผ่าตัด บอกพร้อมแล้วนะ ตอนเนี้ยพร้อม ตอนนั้นก็แบบ โอ้โห เสียน้ำตากันไปหลายยกเหมือนกัน เซนซิทีฟ เรื่องอย่างนี้มันเป็นเรื่องที่ เซนซิทีฟ เพราะกลายเป็นว่าการที่เราจะดูแลจัดการกับตัวเราคนเดียวเนี่ย มันบางทีมันไม่ใช่อยู่ที่เราคนเดียว มันอยู่ที่คนรอบข้างด้วย ครอบครัวเราด้วย แม่ก็ห่วง สามีก็ห่วง คนที่เรารักเนี่ยห่วงเราทั้งหมด แต่ณตอนนั้นเราไม่รู้ คือ คือถ้าในแง่การแพทย์ คุณหมอ คุณหมอเรืองศักดิ์เนี่ยจะ จะบอกเลยแบบ คือ คือมันเป็นมะเร็งอ่ะ มันก็ต้องรีบผ่า แต่คือในแง่ความเป็นครอบครัว ในแง่ที่เราแบบว่าผูกพันกันมา เป็นพ่อ เป็นแม่ เป็นลูก เป็นสามี นึกออกไหมคะ เรา เรา การตัดสินใจของเราเนี่ย มันมีผลต่อคนรอบข้าง เราจะอยู่ หรือเราจะแบบทิ้งให้ตัวเองอาการแย่ลง แบบขอโทษนะคะ ถึงขั้นสมมุติเราพลาดพลั้งแล้วมันลามไปจนกระทั่งเราต้องเสียชีวิตไปอย่างเงี้ย คนที่เสียใจมันไม่ใช่เราคนเดียว ถึงได้บอกว่าการตัดสินใจที่เราจะทำยังไงกับการรักษาของตัวเราเองเนี่ย มันมีผลต่อคนรอบข้างด้วย มันไม่ใช่แค่ว่าเราคนเดียวปกติแม่กับลูกเนี่ยจะเป็นคนที่แบบไม่ได้แบบ คือไม่ได้เป็นประเภทที่แบบกอดกันหอมกันอะไรเงี้ย ถึงณตรงนั้นมีอยู่คนนึงก่อนผ่าตัด กอดกับแม่ แล้วคืออันนั้นคือแบบความรู้สึกที่แบบว่า เฮ้ยมันโอเคมาก แล้วทุกวันนี้คือจะกอดกับคนทุกคน กอดกับลูก กอด กอดกับสามี คือเรามีความรู้สึกว่าเรา เราผ่านตรงนี้มาแล้ว เราไม่รู้ว่าชีวิตคนเรามันจะอยู่อีกนานแค่ไหน เพราะฉะนั้นเรารู้ว่าเขาห่วงเรา แล้วจากการที่เราผ่านตรงนี้มาระยะเวลาหนึ่ง เรารู้ว่าเขาห่วงเรา เพราะฉะนั้นมันก็เลยมีความรู้สึกที่อย่างที่บอกอะค่ะ คุณหมอว่ามันเซนซิทีฟ คือผ่าตัดแล้วมีแบบส่องกล้องกับไม่ส่องกล้อง เราแอบมีความหวังตั้งแต่แรกว่าผ่าตัดส่องกล้อง แล้วมันจะหายไวฟื้นตัวเร็ว ตัวเนื้องอกเนี่ยมันใหญ่เกินไปแล้ว เกินกว่าจะผ่าตัดส่องกล้องได้แล้ว เพราะฉะนั้นน่ะเราก็มี information แล้วอะค่ะในการตัดสินใจว่า เฮ้ย เอาเถอะ มันโตขึ้นด้วยอะมันโตขึ้นจากเดิมด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะใจนึงก็สงสารคุณหมอเนอะตอนเล็กๆไม่ยอมผ่าอะไรเงี้ย ตอนนี้ คือเนื้องอกมันโตขึ้นแล้วค่ะ จากสองเซนมันโตเป็นกี่ สี่ห้าเซนสี่เซน สี่เซนค่ะสี่เซนได้มั้งสี่ห้าเซนผ่าตัดเนี่ยตอนแรกกลัวมาก แต่พอผ่าตัดเสร็จมันไม่ได้มันไม่ได้แบบว่า มากมายอย่างที่คิด เจ็บก็รับมือได้แล้วก็เราก็เดินเราก็ดูแลตัวเอง อาจจะโชคดีด้วยมั้งคะคือ เอ่อบางคนเนี่ยผ่าตัดมาแล้วไปเจอแบบระบบขับถ่ายอะไรที่มันยิ่งทรมานเหมือนถ่ายไม่ออกอะไร ยิ่งทรมานกว่าแต่แบบตอนนั้น ผลการผ่าตัดก็ดี เนื่องจากว่ารอรอมารีรอมาก่อนผ่าตัดก็เลยได้แพ็กเกจโปรโมชั่นเต็มที่ <laughs> ก็หลังจากผ่าตัดเสร็จแล้วตอนแรกคุณหมอก็มี เอ่ยไว้เหมือนกันว่าเนื่องจากเรารอมานานก็คงจะต้องฉายแสงบ้างตัวเนื้องอกที่มันลามมาที่ปากช่องคลอด คราวนี้เกเรไม่ได้ก็ต้องโดนจัดไปหาคุณหมอรังสีแบบ คิวด่วนสุดเลยเท่าที่ทำได้ ก็ หนึ่งต้องฉายแสงค่ะสองต้องให้ เคมีให้เคมีบำบัดด้วยซึ่ง จากที่เราเคยรู้มามันน่ากลัวมากอะเคมีบำบัดอะ มันมีผมร่วงมันมีอะไรอย่างเงี้ยค่ะที่เราเคยรู้มา ตอนนั้นก็คิดว่าเอาวะ เอาวะอีกแล้วคือต้องแบบเอาวะกับตัวเองทีละขั้น ถ้าเกิดผมร่วงเราก็คิดขำๆผมร่วงเดี๋ยวเราถือโอกาสบวชชีเลยแล้วกันอย่างงี้ค่ะก็แบบขำๆเล่นๆพยาบาลได้ยินพยาบาลตกใจพยาบาลบอกไม่ร่วงค่ะคือแบบไอ้ตัวเคมีที่จะรักษาเนี่ยค่ะแต่ละตัวไม่เหมือนกันแล้วแต่ตำแหน่งที่เป็นด้วย ถ้าเราเป็นที่มดลูกผลข้างเคียงมันจะน้อยกว่าเป็นที่เอ่อหน้าอกที่เป็นที่เต้านมกันตอนแรกก็กลัวอีกโหให้คีโมมันฟังดูร้ายแรง แต่พอเอาเข้าจริงๆมันก็เหมือน ก็โอเคเจ็บหน่อยเนื่องจากว่าเราก็ต้องให้น้ำเหมือนกับให้น้ำเกลือแล้วก็ให้เคมีเข้าไปในเส้นเลือด ก็ถามว่าผลข้างเคียงมีไหมก็มีมันจะแบบว่ามีอาการคลื่นไส้บ้างอะไรบ้างจะทานได้น้อยลงอะค่ะส่วนฉายแสงก็ไม่น่ากลัวคือมันเหมือนเราไปนอนนิ่งๆแป๊บเดียว แต่พอเริ่ม วันท้ายๆมันเริ่มแบบมีอาการแบบเหมือนจะมีแบบร้อนๆไหม้ๆอะค่ะ คือเนื้อมันจะแบบมันเหมือนถูกถูกเบิร์นไปด้วยเหมือนอย่างเงี้ยค่ะ ก็จะทรมานนิดนึงค่ะ ฉายแสงเนี่ยจะฉายเหมือนกับอาทิตย์ละห้าครั้ง แล้วก็จะให้ให้เคมีครั้งหนึ่งต่ออาทิตย์ คุณหมอบอกว่าการที่ให้เคมีเนี่ยเพื่อที่จะให้ผลของการฉายแสงเนี่ยมันเหมือนปริมาณมันไปรักษาเต็มที่ที่ที่อธิบายให้ฟังนะคะ ก็มันก็เลยจะมีผลพวงในแง่บางทีจะแบบเอ่อในเรื่องของระบบขับถ่ายอะค่ะ ตอนนี้เข้าใจว่าหายแล้วนะคะ <laughs> ก็คือตรวจล่าสุดคุณหมอค่อนข้างแฮปปี้ คุณหมอบอกว่ามันคือก็เรียบร้อยแล้วล่ะ แต่ว่าในในความเห็นของคุณหมอเนี่ย คุณหมอไม่สามารถการันตีได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ว่ามันจะกลับมาไหม แต่ถามว่ากังวลไหมก็ไม่กังวลก็พอเคยหลังจากที่เราเราเริ่มตรวจเจอไวรัสตัวนี้เราเคยมีให้ให้ความรู้ตรงนี้กับน้องๆบ้าง บอกให้น้องเนี่ยไปบอกต่อๆกันว่าตัวมะเร็งเนี่ยโดยเฉพาะมะเร็งปากมดลูกเนี่ยค่ะไวรัสตัว เอช พี วี ซึ่งเป็นสาเหตุหลักของมะเร็งปากมดลูกเนี่ยมันมันนำพามาไม่ว่าจะทั้งผู้ชายผู้หญิง แล้วที่สำคัญคือผู้ชายเนี่ยตรวจไม่เจอผู้หญิงเนี่ยแบบเหมือนเหมือนเหมือนเสียเปรียบตรงนี้ค่ะแล้วที่สำคัญคือบางทีเรา safe แล้วโดยการใช้ถุงยางแล้วอะไรแล้ว แต่ว่ามัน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 ไม่ safe นะคะ เพราะฉะนั้นสิ่งที่เป็นหลักเลยคือพยายามอย่าเปลี่ยนแฟนง่ายๆคือตรงนี้ค่ะอ๋อค่ะ คือบังเอิญโชคดีนะคะ ลูกสาวเนี่ยเราเลี้ยงมาตั้งแต่เด็ก ตั้งแต่ก่อนที่จะป่วยหรือตั้งแต่ก่อนที่จะมีธรรมะอะไรเงี้ย ค่อนข้างเลี้ยงให้เขาเป็นตัวของตัวเอง พอถึงณตรงนี้ไม่ไม่ค่อยเปลี่ยนแปลงมาก เนื่องจากว่าเราเราปูเขามาดีตั้งแต่ต้น เขาจะค่อนข้างมีความเป็นตัวของตัวเอง และมีความคิดชัดเจน แต่ในแง่ที่เอ่อเราเจ็บป่วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ อย่างอย่างโดยเฉพาะที่เป็นโรคมะเร็งเนี่ย เราก็มีความรู้ว่า เอ้ย บางทีแบบแม่เป็นลูกเป็นหรืออะไรอย่างเงี้ย เพราะฉะนั้นอย่างตัวเองเนี่ยเคยเคยมาตรวจเจอตัวไวรัส เอช พี วี ซึ่งณตอนนั้นเนี่ยเราตรวจเจอตอน สามสิบ กว่าแล้วเราทำอะไรไม่ได้แล้ว ตอนนี้ค่ะก็ก็ก็คุยกันอยู่ แล้วคิดว่าเดี๋ยวเดี๋ยวคงคงจะไม่นานวันนี้คงต้องจับลูกไปไปฉีดวัคซีน เพราะว่าทราบมาใช่ไหมคะคุณหมอว่าถ้าเกิดฉีดตั้งแต่เด็กๆจะมีผลได้มากกว่า ก็เลยคิดว่าตรงนี้ค่ะจะเป็นแบบเหมือนกับถ้าไม่งั้นเราก็อาจจะนิ่งนอนใจใช่ไหมคะ แต่พอเราเป็นแล้วเราก็ด้วยความเป็นห่วงเราก็ไม่อยากให้ลูกเป็นแบบเราอะ ถ้าถามว่าคุ้มไหมกับมะเร็ง คือ ก็คุ้มนะคะ ไม่ไม่ใช่ว่าเป็นมะเร็งแล้วดีนะคะ แต่คือในแง่สิ่งที่เราเจอมา มันก็มีมุมที่ดีๆ อีกหลายอย่างค่ะ คือจะบอกว่ามันไม่ใช่เรื่อง แย่ ในมุมเดียว โอเคแหละ มันมันแย่ในแง่ที่เราต้อง เราต้องเจ็บปวด เราต้องดูแล เราต้องผ่านการผ่าตัดผ่านกระบวนการรักษาที่มันเจ็บปวดทรมาน อีกมุมนึงเนี่ยมันได้ค่ะคุณหมอ มันได้เห็นในอีกมุมหนึ่ง มันได้รู้ว่าอย่างน้อยคือได้รู้ว่าชีวิตคนเรา มันไม่มีอะไรแน่นอน มันจะอยู่หรือมันจะไปเมื่อไหร่ก็ได้ บางครั้งอยู่ที่การตัดสินใจ อย่างที่บอกว่าอย่างเราทิ้งระยะเวลามาสองเดือนสามเดือน แล้วเราตัดสินใจผ่าตัด หรือถ้าเกิดเราตัดสินใจผิดคือเราไม่ผ่าตัดเลยเนี่ย มันก็อาจจะเปลี่ยนไปได้ คือทุกอย่างมันมัน มันต้องมีการตัดสินใจโดยที่ตัวเราเนี่ยแหละค่ะ ต้องเป็นหลัก มีความเป็นกลาง แล้วก็ต้องยอมรับผลจากการตัดสินใจ แล้วก็อีกมุมนึงคือเราได้เห็นอะ ว่าไม่ว่าจะเป็นเพื่อนจะเป็นพี่น้อง ทั้งๆที่แบบ บางคนเนี่ยเพิ่งรู้จักกัน แต่เขาแบบ เขาห่วงเรา ครอบครัวไม่ต้องพูดถึง บางครั้งเขาต้อง คือมันไม่ได้ด้วยคำพูด แต่เขาห่วงเราอยู่แล้ว